สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ตอนนี้กำลัง จวดจ้าด เราก็หิวเหมือนกันนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้ว เราก็ ไม่รู้จะไปติดตามช่องไหนช่วงนี้ก็จะปิดท้ายสงกรานต์นะคะ ไปจวดจวดกับเสี่ยบอย ตอนนี้ป้า <laughs> เต้นกันที่กุดเรือคำ เทศบาลกุดเรือคำเสียบอย กำลังดีดลังดิ้นนะคะ แต่ Vivi ก็หิว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi เมนู วันนี้จะทำอะไร ผัดดูเครื่องเทศให้มันจวดๆไปเลย มีจะผัดคื่นฉ่ายนะคะ ดูสิสดๆ ผัดคื่นฉ่ายกรอบๆเยอะๆ เราต้องมาผัดกับอะไร ทอดมันปลาเราทำไว้เยอะๆ เราจะมาผัดกับ เหมือนผัดกะเพราค่ะ วิจะใส่เป็นชิ้นลงไปให้เพื่อความสวยงามนะคะ ไปซะเลย ใส่ลงไปเลยเรา ผัด ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเปิดไฟแล้วก็จะจวดจ้าด ผัดกะเพรา ผัดคื่นฉ่าย ทอดมันปลานะคะ จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจะเท เดี๋ยวให้ทอดมันปลาเดือดแล้วก็เราก็จะเติม พริกขิงลงไปนะคะ มีกระเทียมสด Knoblauch fresh Knoblauch Knoblauch fresh แล้วก็มีหอมหัวแดงแล้วก็ใบกระเทียมสดๆนะคะว่าเราจะอร่อยขนาดไหนคอยติดตามนะคะ แล้วก็จะมี ผัด เหมือนผัดกะเพรานะคะ แต่อันนี้เป็นผัด คื่นฉ่าย สดๆด้วยดูสิคะพริกสดๆคื่นฉ่ายเรามีเยอะ มันจะหอมหอม หอมกึ่งก๋วยเตี๋ยวหอม เพราะว่าเราไม่มีใบกะเพรา แมนบัวเรามี อันนี้คือ นะคะพระเอกของเราก็จะมีซอสหอยซีอิ๊วขาว น้ำปลาไม่ใส่ก็ได้ถ้ามีคนเหม็นก็จะมี บ้าน Vivi ไม่ทานผงชูรสจะเหยาะน้ำตาลทรายแล้วก็ เนี่ย พริกเผ็ดเปรี้ยวหวานที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเผ็ดเปรี้ยวหวานกระเทียม ให้ใส่ใจเราจะเท ตอนนี้กำลังเดือดนะคะกำลังเดือดแล้วก็ ตบท้ายด้วยซอส ซอสนี่ พริกเผ็ดเปรี้ยวหวานแต่อันนี้ สมุนไพรไทยกระเทียมหอม นะคะ คื่นฉ่ายสดดูสิสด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 ผัดไปเลยจวดจ้าดฟาดบึ้ม ทำไว้เยอะๆนะคะทอดมันปลา พริกแกงแดงแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียว อย่างละถ้วยละถ้วยแล้วถ้าตาม ปริมาณที่พวกเราจะทำเอาไว้ ทานนะคะเพื่อน อุ้ยคือหอมแท้สันเปิด พัดลมออกไปนิดนึง กำลังจุดจ้านนะคะเดี๋ยวผัดให้มันเหลืองๆก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ผัด เราก็จะเทกระเทียมลงไป พอมันเหลืองปั๊บเราจะเท จากนั้นเราก็จะเทกระเทียมลงไปนะคะจุด ทำตามที่อันนี้ผัด ใครไม่เคยทำเมนูนี้ลองเอาไปทำที่ร้านเขาจะขายดีนะคะ ขายจนว่าฝรั่งสลบพุ่นละ <laughs> อันนี้เอา two in one three in one นะทำ ทำถ้าเสิร์ฟให้ฝรั่งก็ต้องใส่ซอสที่ไม่เผ็ดนะคะ ทอดมันปลาโฟน spicy ออเดอ ออเดอออเดอ นะคะแล้วก็จะนี่ พอเหลืองๆมันกระทะใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆกระทะใหญ่ๆก่อนพระเอกของเรา ดูซิพระเอกของเรา กระเทียมเทลงไปเลยไม่ต้องปานีไม่ต้องขี้เหนียวเครื่องปรุงนะคะ กระเทียมแล้วก็อันนี้เทลงไปเลยหอมสด พริก พริกแดงสุดท้ายแล้วก็ใส่ นะคะเราก็จะใส่ขึ้นช่ายสุดท้ายนะคะ สีสันเป็นจังไดล่ะบัดนี้เป็นจังไดเป็นจังไดนะคะ สีสันเป็นอย่างไรระจ้าร่อน นะคะดูสิ น่าทานไหม อุ้ยบึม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 เทลงไปว่าซาน เป็นโคตรพ่อบักโม่บักแตงเลย นะคะ สะใจ ไหมน้องสะใจ ไหมน้อง สะใจ สะใจไหมน้อง ซีอิ๊วขาว นิดหนึ่งกะด้วยสายตาไม่ เพราะว่าทอดมันปลาไม่ชอบเค็มซีอิ๊วขาวจะ ครึ่งช้อนโต๊ะ อาจจะเป็นพระเอกของเราซอสหอยเปิดได้นะจ๊ะ ความสามารถพิเศษบายวีวีซอสหอยนิดหนึ่ง ซอสหอยนิดหนึ่งดูสิจ้าดูสิจ้าซอสหอย ลงไปนิดหนึ่ง เอาอย่าลืมไปประยุกต์ใช้นะคะอย่าทำแต่เมนูเดิมๆซอสหอย ผัดขึ้นช่ายของเรา พอเสร็จเพราะว่านี่มันสุกอยู่แล้วเราก็เติมลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมมาไว้ก็คือนี้ใช่ไหมคะ คื่นฉ่ายสด ว้าว คือหอม ตอนข้าวร้อนๆเอา ข้าวร้อนๆเนี่ยมันก็จะไปเสียบเผ็ดพริกไทยดำลงไป ปื๊ดเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม พี่น้องเอ้ยเอาจากถั่วเอาข้าวร้อนๆมาสองจาน อันนี้มีตั้งหกเจ็ดชิ้นเอาอาจจะเสิร์ฟ เสิร์ฟกับไข่ดาวก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะ ผัดคื่นฉ่ายทอดมันปลานะคะ ซีซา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  เฮ้ย ตักข้าวมาเร็วๆตักข้าวมา เพิ่มแล้ว วิไม่มีผงชูรสวิก็จะเติมอะไรจ้าวิ มาเลยโปรฟี ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีนะคะใส่ เพิ่มเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะผัด ทอดมันผัดทอดมันปลาใส่คื่นฉ่ายนะคะ ใส่ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาลงไปนะคะจะให้รส กลมกล่อมหอมหอมตายพี่น้องแมว พี่น้องฟังไทยฟังเอาไปลองไปทำดูนะคะ อันนี้ หนึ่งสองอันนี้สี่ มันมีแปดชิ้นเราก็ได้ตั้งสี่ที่แล้วก็ทำไข่ดาวเสิร์ฟอะไรก็ได้นะคะ ใส่กระทะใหญ่ๆนะคะ เสิร์ฟ ถ้าเราทำใส่จานราดกับข้าวเหมือนผัดกะเพราเนาะแต่อันนี้ ผัดทอดมันปลานะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานป้าคือเสีย กินไหมคะ ปิดไปเลยนะคะ สะใจ ไม่น้อยรสชาติซีดซาด พริกไทย ลงไปเลยนะคะ เสิร์ฟเลยค่ะตักข้าวมาสิ เอาสักจานไหมคะ วีวิจะแบ่งให้นะคะ บางคนอาจจะทำไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวยังไม่ทำหรอไข่ดาวราดอีกก็ได้ นะคะเพิ่มโปรตีนและวิตามินลงไป นะคะนี่นะคะผักเรา ใครชอบเยอะก็เด็ดใส่เลย ล้างสะอาดแล้วค่ะกรอบกรอบ คื่นฉ่ายบ้านเราอุ้ยใส่ก๋วยเตี๋ยวยิ่งแซ่บ ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันจะหอมแต่อันนี้เรา เขาเรียกอะ fresh celery บ่ บ้านคอยเอิ้นว่าคื่นฉ่าย celery พะนะพะนะพริก ไปปิดไฟ ไปเลยโอ้ว้า แซ่บมากเลย แตกป๊ะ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  ปิดไฟแล้วค่ะ สุกแล้ว เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลย แซ่บบอแซ่บบอ อู้ ไปเลยใครหอม หอมถึงบ้านพี่เลยเหรอ มาเอามา รอรับได้เลย มาเลยค่ะ โปรฟีโคคัต by Vivi เปิด เปิดอากาศออกก่อนกินกระเทียมกินพริก เดี๋ยวฝรั่งสิตกใจ ตกใจ